มากราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคน เดี๋ยวมื้อนี้เราสิมามื้อนี้เราสิมาลุ้นมันนะลุ้นโง่ใส่ไว้แต่วานนี่ เดี๋ยวสิไปลุ้นว่ามันสิถืกบ่เท่านั้นแหละ ใส่ไว้แต่วานนี่วานนี้ตอนใส่บ่ได้นะไปไปกันเลย ไป แถวทุ่งนานี่แหละแต่ว่ามืดมืด มื้อนี้มามืดมืดเด้อมื้อนี้ เดี๋ยวตก น้ำนี่ถ้าสีลงนี่นี่บ่ได้เด้ ไผไผบ้านเขาเฮ็ดหยังวะ โอ้ ไผ ตอนนี้ก็อากาศยามเช้าเช้า ตอนเช้ามื้อนี้ ประมาณสัก จักโมงวะ ห้าโมงแล้วเนาะ ตีห้า หมูดังหนึ่งใส่อยู่หั้น หมูใส่ดังนี้ ใส่หม้องนี้ประมาณค่ำ เอาตากล้องถือ ให้ตากล้องถ่ายอยู่เทิงพู้นแหละ เดี๋ยวลง ย่างลงไปเอา เกือบ นี่เด้ สองดาง กุ้งกุ้งมีอยู่ แต่ว่า มันก็บ่หลายปานใดแต่ว่า คือสิได้อยู่มื้อนี้ไคกว่าว่านนี้อยู่ เดี๋ยว ไปไปไปเอาดาง โอ้ อันนั้นก็ เขาเจ้าเฮ็ดหยัง จับไฟเหือ โอ้เขาเจ้าไปยามหยัง ยามปั้นยามอันนั้นบ่ เอา หมูด่างดีกว่า ไปเลย สิขึ้นงูเจ้าของแล้วบาด นี่ถืออยู่ โอ้ปลาขอนี่โอ้ลงเลยโอ้ยมีปลา มาทุกคน เด้ เห็นเด้ ถืออยู่เด้อ พอได้พอได้กินอยู่ โอ้ล้างเลย โอ้ย ไป เดี๋ยวเดี๋ยวลืมเกิบ <laughs> เอามา มือกล่อง นี่ทุกคน กูถืออยู่ ไป ไปลุ้นกันอยู่ถึงแหละ ปิดนี่นะ นี่ทุกคน มามาเทเบิ่งเด้อบาด ได้น้อยได้หลาย เทเบิ่งก่อน แล้วก็ปูนี่โอ้ย ให้เว้าถึก มาตากล้องมาใกล้ๆ นี่ นี่ถุงแย่เฮา กุ้งนะนี่ข้างหนึ่งเลยนี่ เอากระปูมาก่อน จับกระปูกลางคืนบ่กัดคนเขาว่า บ่หนีบ อันนี้ ทงเหยื่อเรามุกพุงเหยื่อ อ่ะ ลุ้นอีกเด้อนี่ด่างเดียวยังบ่ได้เบิดเด้อนี่ ยังได้ลุ้นกันอีก นี่สางคือนี่ กระปูบ่หลายปานใด เมื่อวานนี่กระปูนี่โอ้ยเพียบเลยกระปู นี่กุ้งมาตากล้องเห็นบ่
อืม
นี่ ด่างเดียวได้นี่ ยังอีกยังอีกสามด่างพู้น มาเนี่ย นี่หลุดด่างนี่ก่อนตัวนี้ด่างใหม่ นี่ด่างเก่า ขึ้นยาวๆเลย
ตาคว่ำ
อืม ตาลม กระปูกระปูไปเลย ใส่ตัวนี้อย่านะ สาเหตุที่เราเอากุ้งอันนี้นี่ เอากุ้งแยกออกใส่กระตาจั่งซี้กระตาไม้ไผ่ มันสิบ่เฮ็ดให้กุ้งตายเดะ กุ้งมันสิทนทน หมดมื้อพู้นก็ยังได้ อ้อนี่ก็แยกออก ส่วนหลายบ่ค่อยมีปลาเด้อมื้อนี้ แต่กุ้งล้วนๆเด้อมื้อนี้ อีกส่วนหนึ่งนะเนี่ย งูนี่งูใหม่นี่มันสิ มันสิสู้ด่างเก่าบ่ได้ เพราะว่าด่างเก่านี่มัน มันบ่คิวเด้ ด่างใหม่นี่มันอยากคิว กุ้งมันบ่อยากเข้ามันต้องได้ใส่ประมาณเท่าใด สามสี่สี่ห้าเทื่อพู้นแหละ นี่อยากคิวอันนี้คิวคิวแหละ กะปูนี่บ่เว้า นี่สองด่างเลยเนี่ย อืม สิเป็นโลเลยนี่ได้โลหนึ่งเลยนี่ นี่ ด่างที่สามนี่อืม ที่สามก็บ่ได้แม่นน้อยๆ แต่เราต้องเขย่าออกให้มันเบิดนี่อืม มันสิตาย ด่างนี่ถูกแน่ กะปูนี่หลายกะปูนี่บ่เว้ากะปูนี่ มีแต่ตัวใหญ่ๆกะปู ไปเติบ ยังเลยนี่ยังบ่เบิดเลยนี่ อยากว่าให้เบิด โอ้ขาดนี่โอ้มันขาดไปนำ โอ้ย แต่ยังว่าถือได้นี่ ปกติงูขาดนี่ ไปเบิดบ่ได้กุ้ง ที่ปองน้อยๆมันก็ไปเบิด นี่มันกุ้งหลายเติบอยู่ ขาดซำนี้ ถ้าฟองใหญ่ยังบ่ไป ยังไปเบิด มันยังบ่แม่นฤดูมันเลยทุกคน ใส่โง่อยู่ ปกติฤดูมันนี่โอ้ย หลายกว่านี้ นะ นี่ทุกคนสามด่าง ผลงานสามด่างผม บ่น้อยหลายยอมรับว่าหลาย ไป ไปมันนี้เป็นรุ่นด่างที่สี่เราใส่ไปอยู่ผม ด่างที่สี่ไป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  ไป ชมบรรยากาศยามเช้าๆทุกคน โอ้ยฝนสิตกเด้อพู้มืดอยู่ ที่จริงมันมืดเด้อนี่แต่ว่ากล้องแจ้งซื่อๆยิงมันแจ้งเด้ เพิ่นก็ยามมองให้นะ เพิ่นก็ยามมองเดี๋ยวนี้เบิ่งสิซูมให้เบิ่ง เด้ มันก็หากินนี่เพิ่นก็ใส่มองใส่ลั่นใส่นะ ไปไปเราไปหาเอาเอียนเราเอาอันยามโง่พู้นแหละยามเอียนว่าซั่น ไป โอ้ใส่ทั้งพู้นแหละ ไป ด่างที่สี่เลยได้ แต่บ่รู้ว่าด่างมันสิถืกหรือบ่เท่านั้นแหละ มันเป็นไม้ใหม่ตัวนี้ บ่รู้ว่ามันมีกุ้งหรือบ่ กุ้งนี่มันบ่แม่นมันสิมีทุกจุดเดะ มันสิมีเป็นบ่อนไปเดะนี่ แม่นอยู่หั้นก็มีบ่ได้ หม้องมันขึ้นมันก็ขึ้นเดะ หมูมันขึ้นมันจังขึ้น นี่ ฮอดแล้วได้ลักซักเลย ถ้าตากล้องก่อน ว่านเนี่ยเขาเอามองมาไหลนี่เลย สามเซนครึ่งเธออยู่เลย เศร้ากว่าโตพุ่นเลย โอ้ยกระปู กระปู เก็บยังไงจนเบิดเลยกระปู โอ้กุ้งบ่ค่อยถือก็ได้ทางนี้ มันเป็นน้ำฝนตกบ่เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งแห้งเมื่อคืนนี่ ตกจนว่าแจ้งเลยวะ ไป ผมเลย มาโอเคเบิ่งทุกคน ทุกคนเอ๋ยพี่น้องเอ๋ย พอได้เติมกันอยู่ เอออยู่พอได้เติมกันอยู่ กระปู กระปูอยากไร กระปูนี่กูได้อยากนี่ปะโธ่ บ่ได้มากินนี่ทำยี่กิน แต่โตข่อยบ่ค่อยมักกินดอก ตัวไปเองบ่เคยกิน อืมหอยนี่ก็หนีบกุ้ง มันมีสองส่วนเลย งูนี่มีสองส่วน ถ้ามุงได้กุ้งหลายๆนะ รับรองว่าสูตรนี้ โอ้ย เอาขึ้นก็บ่ได้อีกแล้ว ใส่ซองด่างก็พอแล้วมุงได้กุ้งได้หลาย นี่กุ้งบ่ค่อยมี บ้านบ่คนมันบ่ค่อยมีกุ้ง มันอยากดับเลย ปูตัว ปู คือเก่าคือเดิมเขิงทาง เมื่อวานนี่ก็เขิงทาง แต่ว่ามื้อนี้สิได้กุ้งหลายกว่าเมื่อวาน เมื่อวานนี่ใส่ในหลุมนะมันบ่ถือ มันบ่ถือซองด่าง โอ้ เกือบสองโลผู้ใด นะ สองโลผู้ใดเนี่ย มันน้อยเลยเนี่ย มางูสีด่างปลาตัวนี้ ตัวนี้กุ้งใหญ่ กุ้งกุ้งพลอยแต่ว่ามันเป็นตัวใหญ่ นี่ โอ้ย ไป กลับบาทเนี่ย ไปเทใส่กระกระมังอยู่เพื่อนเทใส่ชามอยู่เพื่อนไป กลับเอา